สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาชวนทำแซนด์วิชห่อแป้งกันค่ะ แป้งตัวนี้เราจะลงมือทำกันเองทำง่ายมากๆค่ะ ใช้วัตถุดิบหลักแค่ 3 อย่างเท่านั้นที่สำคัญนะ ไม่ต้องใช้เครื่องตี ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยค่ะ จะทำกินก็ได้ ถ้าจะทำขายนี่ก็เลิศนะคะ ตัวเนื้อแป้งค่ะ เขาจะมีความคล้ายคลึงกับแป้งนานนะคะ แป้งนานไม่ใช่แป้งที่เก็บไว้นานนะ เป็นแป้งชนิดหนึ่งค่ะที่ทางโซนอินเดียบังกลาเทศนะคะ เขาจะนิยมกินกันค่ะ จริงๆแป้งตัวนี้นะ กินกับพวกแกงกะหรี่แกงต่างๆก็อร่อยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ สูตรแป้งขนมปังแบบแบนหรือใครจะเรียกแป้งนานก็ได้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 95 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงบวก 2 ช้อนโต๊ะ วันนี้ป้าใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราดาวค่ะ มีขายทั่วไปตามร้านวัตถุดิบทำขนมหรือแมคโครก็มีขาย หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นๆใช้ได้นะคะ ไม่มีปัญหา ถัดมาโยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือรส original 1ถ้วยค่ะ อันนี้ใช้ถ้วยไซส์ที่เขาเขียนว่า 135 กรัมนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่มีปัญหา และตัวสุดท้ายค่ะ ผงฟูครึ่งช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์ถ้าใครไม่มีสามารถใช้แป้งเค้กแทนได้ สูตรนี้นะคะ 1 สูตรจะสามารถทำขนมปังแบนไซส์ที่ป้าทำในคลิปได้ทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ แต่ใครจะทำเล็กทำใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวกเลยนะจ๊ะ มาค่ะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อน แล้วไปลงมือทำกันเลย นำแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็ผงฟูค่ะ คนผสมให้เข้ากัน ใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ แต่อย่าเพิ่งใส่จนหมดถ้วยนะคะ ใส่แค่สัก 2/3 ของถ้วยโยเกิร์ตก่อน ทำการนวดแป้งนะคะ จะใช้มือเลยก็ได้นะ หรือจะใช้พายยางแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากัน ถ้าเรารู้สึกว่าโอเค แป้งมันแห้งไป เราก็ค่อยๆเติมโยเกิร์ตส่วนที่เหลือเพิ่มทีละนิดนะคะ อย่าไปเทพรวดเดียวหมดค่ะ แป้งมันจะแฉะจนนวดไม่ได้ แต่ถ้าใครเผลอใส่โยเกิร์ตลงไปหมดถ้วยแล้วแป้งมันแฉะไปเนี่ย ก็ค่อยๆเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนวดเพิ่มนะจ๊ะ ผสมเสร็จเรียบร้อยเราจะมาทำการตัดแบ่งแป้งและรีดแป้งให้บางกันค่ะ ป้าไม่ใส่ถุงมือนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างและมือไม้ป้าเนี่ยล้างมาสะอาดอย่างดี แถมด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับทำอาหารโดยเฉพาะนะคะ ไม่ต้องห่วงการรีดแป้งเดี๋ยวป้าจะใช้เจ้าตัวรีดแป้งตัวนี้ซื้อจากโลตัสนะคะ ราคา 60 บาท แต่ถ้าใครไม่มีใช้ขวดค่ะ ขวดสะอาดๆล้างให้เรียบร้อย ก็มาใช้นวดแป้งรีดแป้งได้แทนลูกกลิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดแบ่งแป้งเป็น 8 ชิ้นเท่าๆกันค่ะ ใครอยากทำใหญ่กว่านี้ก็ตัดเป็นสัก 6 ชิ้น 3 ชิ้นอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวแป้งตัวนี้เนี่ยเราแทบจะไม่ได้นวดเขาเลยนะ เราแค่ผสมส่วนผสมเขาให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้ออกแรงนวด ไม่ได้ใช้กำลังแขนอะไรเลยนะ ง่ายมากๆเลย นำแป้งที่ตัดแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ แป้งที่คลึงกลมแล้วเนี่ย เราสามารถโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ด้านนอกเพิ่มได้นิดหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งแต่ละชิ้นเขาติดกันค่ะ นำแป้งแต่ละชิ้นนะคะ มารีดให้บาง ยิ่งบางยิ่งดีค่ะ จะได้ทอดได้สุกง่ายๆ โรยแป้งเพิ่มบนพื้นผิวที่จะใช้รีดแล้วก็บนลูกกลิ้งได้เลยนะคะ รีดเสร็จก็พักไว้ก่อน แป้งที่รีดแล้วเนี่ยอย่าเอามาวางซ้อนกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดกันแล้วต้องมารีดใหม่เสียเวลานะคะ จับแยกเป็นชิ้นๆไว้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะทอดไปรีดไปนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเนยนะคะ ให้เอาเนยไปละลายค่ะ ไม่ว่าจะละลายบนเตาแก๊สหรือละลายด้วยไมโครเวฟก็ได้นะคะ แล้วก็เติมกระเทียมสับลงไปเล็กน้อยค่ะ เอาไว้ทาบนขนมปังก่อนเอาไปทอด มันจะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็ความหอมอร่อยให้กับขนมปังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เนยตัวนี้ป้าใช้เนยเค็มนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีใช้เป็นเนยจืดก็ได้ค่ะ แล้วเติมเกลือเพิ่มลงไปนิดหน่อย หรือถ้าไม่มีจริงๆใช้เป็นมาการีนก็ได้นะคะ เนยยี่ห้อที่ป้ามักจะใช้เป็นประจำก็คือยี่ห้อ Home Fresh นะคะ เป็นเนยของไทยค่ะ คุณภาพโอเคเลยนะ แล้วราคาไม่แพงค่ะ 1 กิโลราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 160 บาทถึง 170 บาทค่ะ แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ร้านค้านำเนยที่ผสมกับกระเทียมสับนะคะ มาทาบางๆลงบนแป้งขนมปังของเราก่อนที่จะนำลงไปทอดค่ะ ทาแค่ด้านเดียวก็พอ ปริมาณเนยที่ทานะคะ ป้าชั่งดูแล้วนะ น้ำหนักเนยที่ทาลงบนแป้ง1แผ่นเนี่ยหนัก 5 กรัมค่ะ ในส่วนของเจ้าตัวกระเทียมสับที่ใส่ลงไป แล้วแต่ชอบเลยนะคะว่าอยากใส่มากใส่น้อยแค่ไหนอันนี้ตามความต้องการได้เลยไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ในการทอดแผ่นแป้งขนมปังของเรา เราจะใช้ไฟกลางในการทอด นำกระทะขึ้นตั้งไฟรอเลยค่ะ พอกระทะร้อนนำแผ่นแป้งลงทอดเลย ใช้ไฟกลางตลอดเวลาในการทอดนะคะ แต่ละด้านของขนมปังค่ะ เราจะใช้เวลาทอดประมาณ 2-3 นาที สังเกตดูค่ะ ขนมปังเขาจะแบบมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเป็นป่องๆขึ้นมาให้เห็นนะคะ มันมาจากการทำงานของผงฟูอะนะคะ ทอดเสร็จสุกทั้งสองด้านแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ นำชิ้นต่อไปลงทอดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือทอดไปรีดแป้งไปค่ะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ทาเนยกับกระเทียมไว้นะ ป้าใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ป้าก็เลยไม่ได้ทาน้ำมันเพิ่มที่กระทะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้กระทะธรรมดานะคะ ต้องใช้น้ำมันช่วยทาที่กระทะนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัวแป้งเขาจะติดกระทะค่ะ อยากให้ได้กลิ่นจังเลยอะค่ะ มันหอมมากๆตอนนี้ ป่องป่องป่องแบบนี้แล้วนะคะ พลิกกลับด้านเลยค่ะ ระหว่างทอดมาดูต้นทุนแผ่นแป้งกันก่อนค่ะ ต้นทุนรวมของตัวแผ่นแป้งขนมปังที่เราทำนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 บาท 70 สตางค์ อันนี้คิดจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่กิโลละ 27 บาทนะคะ ปัดขึ้นนิดหน่อย ผงฟูตีเอาว่า 50 สตางค์ โยเกิร์ตค่ะ กระป๋องหนึ่ง 15 บาท แต่จริงๆมันจะใช้ไม่หมดนะ มันจะเหลืออยู่แบบนิดหน่อยอะค่ะ แต่ก็คิดรวมไปเลยนะว่า 15 บาท ต้นทุนรวมค่าวัตถุดิบ ย้ำเฉพาะค่าวัตถุดิบนะคะ ของตัวแป้งจะอยู่ที่ 18 บาท 20 สตางค์ค่ะ 1 สูตรทำแผ่นแป้งได้ทั้งหมด 8 แผ่น ดังนั้นต้นทุนจะตกอยู่ที่แผ่นละ 2 บาท 28 สตางค์ค่ะ อันนี้คิดแบบไม่ได้ทาเนยให้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะทาเนยนะคะ ป้าคำนวณจากเนยที่ 5 กรัมต่อแผ่นนะ ใช้ราคาเนยของ Home Fresh ที่กิโลละ 170 บาทนะคะ ถ้าทาเนย 5 กรัมเหมือนป้าต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นมาที่ 85 สตางค์ต่อชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อขนมปัง1แผ่นก็จะกลายเป็นที่3บาท13สตางค์ต่อชิ้นค่ะ ใครไม่มีเนยสดใช้มาการีนได้นะคะ แต่เนยสดเนี่ยหอมกว่ากันเยอะเลย ถ้าใครใช้เป็นมาการีนก็ คำนวณต้นทุนใหม่ด้วยนะจ๊ะ เพราะมาการีนเขาก็จะถูกกว่าเนยสดพอสมควรเลย เดี๋ยวพักขนมปังให้เย็นนะคะ แล้วเรามาทำการห่อผักกัน กระดาษไขลายดอกไม้ที่ป้าเอามาใช้ มันไม่ใช่กระดาษไขสำหรับทำอาหาร สำหรับใช้กับอาหารค่ะ ป้าก็จะตัดถุงพลาสติกนะคะ ถุงแกงอะค่ะ มาวางรองไว้ก่อน เพื่อไม่ให้แซนด์วิชของเราสัมผัสกับเจ้าตัวกระดาษไข ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้กระดาษไขที่เป็นลายๆที่เป็นฟู้ดเกรดสำหรับอาหารเขามีขายนะ ร้านวัตถุดิบทำขนมมีขายค่ะ แพ็คหนึ่งอะห่อมันจะเป็นกล่องอะค่ะ กล่องหนึ่ง50ใบมั้ง ราคาประมาณ100นิดๆ แต่ไอ้เจ้าไซส์ของกระดาษไขมันก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ เราก็ไปเพิ่มขนาดของขนมปังเอาแล้วกันนะ หรือใครจะไม่ใช้กระดาษไขเหมือนป้าก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็เปลืองอะนะ เลือกใช้ปรับเอาให้เหมาะกับของที่ตัวเองมี แล้วก็เหมาะกับต้นทุนของเราค่ะ ไม่ต้องตามป้านะคะ อันนี้ป้าใช้เพื่อความสวยงามเฉยๆ นำแผ่นแป้งที่เย็นแล้วมาค่ะ ราดซอสลงไปจะทาบางๆก็ได้นะ หรือจะโปะแบบก้อนเหมือนป้าก็ได้ แต่อย่าไปทาตรงขอบตรงริมของแผ่นแป้งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวม้วนแล้วมันจะทะลัก ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เรียงผักที่ต้องการลงไป ใครอยากจะใส่โบโลน่าแฮมไส้กรอก เบคอน ไข่ดาว ไข่เจียว ใส่ได้นะคะ เลือกเอาเลยชอบแบบไหนทำแบบนั้น อันนี้บ้านป้ามีโบโลน่าเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ ก็หั่นเป็นเส้นๆวางลงไปค่ะ โบโลน่าที่เห็นตรงนี้นะคะ ใช้แค่เศษ1/4แผ่นเท่านั้นเอง จับแป้งขนมปังของเราค่ะ พับให้มันเป็นเหมือนรูปกรวยแบบนี้ พันด้วยพลาสติก จริงๆแค่พันพลาสติกอันนี้นะ แล้วติดสกอตเทปก็พอแล้วค่ะ แต่เพื่อความสวยงามนะคะ ให้สมกับหน้าตาของป้า ป้าก็จะห่อด้วยกระดาษไขนิดนึง นี่ เพิ่มความตะมุตะมิฟรุ้งฟริ้ง กระดาษไขอันนี้ย้ำนะคะ ไม่ใช่ฟู้ดเกรดนะคะ ป้าซื้อมาจากร้าน Mr. DIY ค่ะ ห่อหนึ่ง 20 แผ่น ราคา 21 บาท หรือ 23 บาทเนี่ย ลืมไปแล้วค่ะ ถ้าใครไม่ต้องการใช้กระดาษไขนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกระดาษดอลลี่ในการห่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะห่อนานๆเนี่ยแนะนำให้รองด้วยถุงพลาสติกชั้นหนึ่งก่อนที่จะห่อด้วยกระดาษดอลลี่เพื่อความสวยงามค่ะ เนื่องจากว่าถ้าห่อนานๆเนี่ยตัวน้ำมันจากตัวแผ่นแป้งของเราอะค่ะ มันจะซึมออกมาโดนกระดาษทำให้ดูแล้วไม่สวยงาม แต่ถ้าห่อแป๊บๆมันก็โออยู่นะ สวยอยู่ค่ะ คือแพ็กเกจของการห่อเนี่ย เราปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยค่ะ ถ้าไม่อยากจะห่อแบบนี้จะห่อเหมือนโรตีก็ได้นะ ใช้กระดาษไขห่อไป หรือจะเอามายัดใส่ถ้วยแบบนี้ก็ยังได้ อันนี้เป็นถ้วยกระดาษขนาด 130 ซีซีค่ะ ต้นทุนจะตกอยู่ที่ใบละ 96 สตางค์ ตีซะบาทหนึ่งแล้วกันเนาะ วางแผ่นแป้ง วางผักและโบโลน่าลงไป จากนั้นก็ราดทับด้วยซอสมะเขือเทศ มายองเนส มัสตาร์ด หรือน้ำสลัดก็ได้ อันเนี้ยใช้อะไรก็ได้เลือกเอาแบบที่เราชอบอะค่ะ อาจจะโรยเพิ่มด้วยลูกเกดอีกนิดนึง มีใครชอบเหมือนป้าไหมอะ สลัดถ้าใส่ลูกเกดป้าว่ามันอร่อยดีค่ะ แล้วก็ให้ส้อมลูกค้าไปอันนึง อันนี้เป็นส้อมแบบบางค่ะ ห่อหนึ่งน่าจะไม่ถึง 20 บาทด้วยซ้ำมั้ง จำราคาไม่ได้ลองไปหาซื้อดูนะคะ ร้านบรรจุภัณฑ์ ร้านวัตถุดิบทำขนม หรือจะไม่ห่อกระดาษไขไม่ห่ออะไรเลย แต่พับแป้งให้สั้นนิดนึง แล้วก็วางใส่กล่องพลาสติกก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกล่องพลาสติกเบอร์ TL-30 นะคะ ตกแพ็คหนึ่ง 100 ใบ 50 บาท ต้นทุนก็จะตกที่ใบละ 50 สตางค์ค่ะ หรือใครอยากจะใช้กล่องยาวหน่อยก็เป็นเบอร์นี้ค่ะ กล่องเบอร์ TL-102 ค่ะ ต้นทุนจะตกอยู่ที่ใบละประมาณ 1 บาทนะคะ แบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะขายแบบกล่องละชิ้นอย่างเงี้ย จัดเป็นเซตก็ได้นะ จับใส่ถ้วยฟอยล์เลยค่ะ ไม่ต้องม้วนให้เขาค่ะ แยกผัก แยกแป้ง แยกโบโลน่า แยกไข่ แยกเนื้อสัตว์ แยกซอสไปเลยค่ะ จัดเป็นเซตใหญ่ๆ อาจจะแบบเซตหนึ่ง 4 แผ่น 5 แผ่นอะไรไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อัพราคาขึ้นไป ถ้าอยู่ในแหล่งที่สามารถขายได้นะ แต่ถ้าอยู่ในแหล่งที่กำลังซื้อไม่เยอะก็ขายครั้งละชิ้นไปนั่นแหละค่ะ เห็นไหม แซนด์วิชแบบเดียวกันเนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายมากค่ะ อย่าไปยึดติด ถ้าวางขายหน้าร้านเอาแบบลูกค้าซื้อปุ๊บกินปั๊บก็ห่ออย่างเงี้ยค่ะ ห่อกระดาษไขธรรมดาก็ได้นะ ไม่ต้องหาแบบมีลายเพราะมันเปลือง กระดาษไขเอ่ย กระดาษซับมันเอ่ย กระดาษดอลลี่ หรือจะใส่ถุงพลาสติกธรรมดาเลยก็ได้ แบบนี้ก็คือลูกค้ามาซื้อปุ๊บ เราก็ราดซอสข้างบนแล้วลูกค้าก็สามารถเดินถือกินไปได้เลยก็สะดวกดีนะคะ หรือใครจะไปใช้เป็นห่อแบบใช้ฟอยล์ห่อก็ได้ คือปรับเปลี่ยนเอาได้ตามความเหมาะสมของตัวเองเลยอะค่ะ มีกล่องแบบไหน มีกระดาษแบบไหน มีวัตถุดิบแบบไหนก็ใช้ตัวนั้นนะ ต้องมีคนสงสัยแน่ๆเลยว่าแป้งมันแข็งกระด้างไหม ดูค่ะ ไม่ได้แข็งกระด้างนะคะ นี่มีความเหนียว มีความยืดหยุ่นดีทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นทุนของแซนด์วิช 1 ชิ้นกันนะคะ แบบไม่รวมค่าแพ็กเกจ พวกกล่องพวกกระดาษห่อนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมีมากมายหลายแบบหลายราคาค่ะ ต้องไปบวกกันเองทีหลังนะคะ แป้งแซนด์วิช ถ้าเกิดว่าทาเนย ต้นทุนมันก็จะอยู่ที่ 3 บาท 13 สตางค์ ผักตีสักบาท 50 สตางค์ เพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้น้อยมากเลยนะ โบโลน่าเศษ 1/4 แผ่นก็คิดที่ 40 สตางค์ ซอสต่างๆตีไปเลยบาทหนึ่งค่ะ รวมต้นทุนจะอยู่ที่ 6 บาท 3 สตางค์ ถ้าเกิดว่าจะลดต้นทุนก็ไปใช้ขนมปังโดยที่ไม่ต้องทาเนยนะคะ ต้นทุนมันก็จะอยู่ที่ 5 บาท 18 สตางค์ต่อชิ้นค่ะ ต้นทุนตรงนี้ป้าคิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบนะ ยังไม่รวมค่าจิปาถะอื่นๆ ค่าที่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส แล้วอย่าลืมบวกค่ากล่องค่าห่อของเราเข้าไปด้วยนะ ป้ายังไม่ได้คิดให้อย่าลืม ขนมปังตัวนี้นะคะ ทำแล้วใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นได้ 4-5 วัน พอจะเอากลับมาใช้งานก็อาจจะนำไปอุ่นไปจี่บนกระทะแล้วค่อยเอามากินนะคะ มันจะได้ มีความรู้สึกสดๆใหม่ๆอยู่นะ บางคนสงสัยกินยากไหม อร่อยไหม เป็นยังไงบ้าง อร่อยสิคะ ไม่อร่อยได้ยังไงล่ะ กินก็ไม่ยากนะคะ ถ้าอย่างห่อกระดาษไขเนี่ย สามารถถือกินได้ด้วยมือเดียวเลยค่ะ กินแวบเดียวก็หมดแล้ว ก็พออยู่ท้องอยู่นะ
ใส่ถ้วยนะคะ
กินเป็นของว่างก็ได้
ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าที่ใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ก็กินไม่ยากนะ ก็ใช้ส้อมเนี่ยค่ะคลุก พวกน้ำสลัด พวกซอสให้เข้ากันก่อนนะคะ ฉีกเอามือฉีกแป้งออกมาแล้วก็จิ้มกับซอส หรือว่าน้ำสลัดข้างในเนี่ยค่ะ
ลองเอาไปทำชิมดูกันนะคะ ทำง่ายไม่ยากแถมวัตถุดิบก็หาง่ายด้วย เผื่อถูกใจจะได้ต่อยอดเอาไปทำขายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ